ปาร์ตี้ข้าวเหลืองข้าวดำ เพิ่งเคยกินครั้งแรกน้องซื้อมาฝาก นี่หัวหน้าแก๊ง <laughs> ติดตัวน้อยหัวหน้าแก๊ง น้อยมาก มันมีตัวมันคือมันลูกน้อยมากเลยนะเพิ่งรู้ว่าหมามันจะน้อยขนาดเนี้ย ไม่รู้มาก่อน <laughs> แล้วเรียบร้อยมากเลยดูดิ มันติดโทนี่แน่เลยอะ
ยังไม่ห้าว
ยังไม่ห้าวยังไม่ห้าวผู้หญิงผู้ชาย
สี่ครับ
กินก่อน โหวันนี้ทั้งวันไม่ได้ถ่ายเลยอุ้ย ชอบว่ะ เวลาไม่ได้กดตัดฟิลเตอร์นี่มันสวยจริงๆ ทุกทีที่ถ่ายตัดฟิลเตอร์ไง หน้ามันเลยสดๆหน่อยๆ พอไม่ตัดฟิลเตอร์ปุ๊บ โอ้โหกรีดตรงกรีดตาปัดมาสคาร่าอย่างดี อ๋อ ถ้าเราแต่งหน้าแบบอย่างเงี้ยมันก็คงจะสวยแบบเนี้ยเนาะ กรีดตาปัดมาสคาร่าแล้วก็ทำปากแบบอมชมพูนิดๆ เพราะว่า เราเป็นแบบสายหน้าขาวอยู่แล้วด้วย <laughs> คุยเองคนเดียวก็ได้ อันนี้กำลังจะไปใช้สิทธิ์คนละครึ่งค่ะ เพราะว่า เขาบอกว่าต้องใช้สิทธิ์ก่อน ตอนตั้งแต่เปิดมาไม่งั้นมันจะตัดออก ก็เลยจะลงไปใช้ซะหน่อย แล้วก็จะได้เติมน้ำมันด้วย เพราะน้ำมันลงเยอะ เกือบ3 บาท เติมไว้ก่อน มันผันผวน ไม่ใช่พรุ่งนี้ขึ้นมาอีก5 บาทอะไรเงี้ย <laughs> โอเค วันนี้เสียตังค์ไป500ค่าฉีดยาค่ายา ดูแลบำทนุบำรุงอะบ้านเราเนาะ อยู่ให้มันดี ฉีดยาข้างๆบ้าน แล้วก็วางแผนว่าจะทำหลังคา อะไรให้มันแบบอยู่แล้วให้มันดีอะว่าง่าย ตัดหญ้าทำบ้านอะไรให้เรียบร้อย ค่อยๆไป ค่อยๆขยับขยาย ลงตุ้มตามไม่ได้ มันเอิกกระเลิก <laughs> แค่เอามาลงตอนแรกก็เยอะแยะมากมายละ พอถ่ายเยอะละ ขับรถเข้าวงเวียน นี่ตัดฟิลเตอร์ มันจะแสง เหนื่อยมาก ทำงานบ้านเสร็จแล้ว ดูเหงื่อ ขนน้ำเข้ามา เกือบ10 แพ็ค ไปเก็บผ้า โอเค ตอนนี้ก็จะกินอาหารเย็นแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นบ้านละแบบน้ำเพื่อความสดชื่น แมงป่องเข้ามาในบ้านทำไมเนี่ย เข้ามาแล้วก็ออกไม่เป็น ก็ตายอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเรากินอาหารเย็นก่อนนะจ๊ะ มีงานเช้าอีกแล้วครับผม ตัดเล็บอีกแล้ว ตัดเล็บแล้วเห็นไหม ต้องนอนแล้ว ลืมแล้วเนี่ยว่าต้องทำอะไรลืมไปหมดแล้วเนี่ย สมองเบลอ สมองเบลอ เทนอนก่อนแล้วกัน งง อยากกินยากินน้ำกินยาอย่างอาหารเสริมอาหารเสริม ปิดไฟแล้วไม่รู้ เอาเคลียร์ปากเคลียร์คอแล้ว เอาเคลียร์คอเมื่อกี้ มันก็จะนอนละ แล้วตบตบผ้าก่อน แค่นี้นะฝันดีจ้ะ